เปิดตัวแล้วสำหรับหลักสูตร IBE รุ่นที่ 6 Digital Sustainnovation เรียน 6 สัปดาห์ ครั้งนี้ครั้งแรก หลักสูตร IBE รุ่นที่ 6 Digital Sustainnovation เป็นหลักสูตรที่ช่วยให้ผู้ประกอบการ SME พัฒนาความรู้และสามารถใช้ฐานคิดนวัตกรรมในการสร้าง Product Process Service Innovation คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และสร้างความรู้ความเข้าใจในการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เข้ามาประยุกต์ใช้สู่ความยั่งยืน และเพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์ตระหนักในความสำคัญเรื่องนวัตกรรมของกลุ่มผู้ประกอบการ SME จึงได้จัดหลักสูตรซึ่งมีเนื้อหามุ่งเน้นให้ผู้ประกอบการได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น อยากเปลี่ยนแต่ไม่มีเวลา อยากเติบโตแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน นี่คือความรู้สึกที่เจ้าของธุรกิจ SME หลายคนกำลังเผชิญอยู่ใช่ไหมคะ เราเข้าใจดีว่าการทำธุรกิจในแต่ละวัน คุณต้องสวมหมวกหลายใบ ตั้งแต่บริหาร ดูแลลูกค้า ไปจนถึงแก้ปัญหาหน้างาน จนแทบไม่มีเวลาให้คิดเรื่องการพัฒนา แต่ถ้าธุรกิจของคุณยังต้องการเติบโต คำถามสำคัญคือ แล้วจะเริ่มยังไงดี คอร์ส IBE รุ่นที่ 6 Digital Sustainnovation ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ SME อย่างคุณ ที่อยากเปลี่ยนอยากโต แต่ไม่มีเวลาหาข้อมูลเองทั้งหมด เราจะพาคุณเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ทั้งในด้านธุรกิจ เทคโนโลยี AI การปรับกลยุทธ์ และการสร้างความยั่งยืน